สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ 16-31 กรกฎาคม 2566 เรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณ 15 วันสั้นๆ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ดูแบบลัคนาตรงก็ดูแบบลัคนาไปนะคะ ใครที่เลือกดูแบบราศีเราไม่ทราบราศีตัวเองก็ใต้คลิปจะมีคำอธิบายค่ะ ดาวศุกร์ก็ดูได้ ช่วงนี้ดาวความรักค่ะ มากุมลัคนาคุณนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะหรือปีนี้นะคะจะมีดาวเสาร์ช่วงนี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังด้วย ดาวเสาร์เล็งรักนะคะ ชาวสิงห์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์บ้าง ดาวความรักด้วย ชาวสิงห์สำหรับครอบครัวคู่รักค่ะ ช่วงนี้กำลังจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมีข่าวดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวของคุณนะคะอาจจะหมายถึงว่า <coughs> งานใหม่ นะคะโอกาสใหม่ๆที่คุณจะพยายามทำให้สำเร็จ และบ่งบอกได้ว่าตรงนี้สิ่งที่คุณคาดหวังเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณพยายามนะคะชาวราศีสิงห์นะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เด่นมากในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของโอกาสชาวราศีสิงห์มีโชคอีกต่างหากนะคะมีโชคด้วยค่ะนะคะได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมชาวราศีสิงห์ถ้าจะระวังอะไรก็ระวังในเรื่องของคนรอบข้าง นะคะใครก็ได้ที่เป็นคนรอบข้างของคุณมาสร้างปัญหาให้คุณหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะตรงนี้ หรือตรงนี้เป็นใครล่ะเป็นเพื่อนได้นะคะอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์มีอะไรที่ต้องกังวล เรามองว่า คุณจะรู้สึกอะค่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะกังวลอะเรามองว่าคุณอยากจะออกงานมากกว่าด้วยในบางคนบางกรณีบางคนได้ที่ทำงานใหม่หรือบางคนโชคดีค่ะปัญหาจบแล้วคุณกำลังรอคอยงานใหม่รอการเข้าไปทำนะคะบางคนได้ข่าวดีมาแล้วก็มีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเร่งเคลียร์เร่งสะสาง งานเก่าที่เก่าเพื่อไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะชาวราศีสิงห์คู่รักครอบครัวใดต้องการขยับขยายธุรกิจกิจการการงานโอกาสมานะคะ ความสำเร็จมานะคะมาจากความเพียรพยายามมาจากความตั้งใจมาจากความมุมานะอุตสาหะนะคะพอดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนะคะอยู่ในตำแหน่งมหาจักรด้วยก็หมายถึงการเริ่มต้นการบุกเบิกด้วยความเหนื่อยด้วยความพยายามนะคะมันจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะของชาวสิงห์ ภายในครอบครัว มีข่าวดีในครอบครัวนะคะ ถ้าครอบครัวท่านใด ยกตัวอย่าง ครอบครัวใดที่อยากจะได้สมาชิกใหม่ต้องมีการเตรียมวางแผนแล้วนะ ถ้าอยากจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นนะคะในครอบครัวน่ะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ ระวังปัญหาในเรื่องของอะไรเอ่ยคนที่ไม่ได้มีเกณฑ์ออกงานก็ระวังปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือเพื่อนร่วมงานโยนงานทิ้งงานให้แก้ไขทิ้งงานให้รับผิดชอบนะคะของชาวสิงห์ ส่วน คู่รักครอบครัว ไม่คุณก็แฟนคุณ อาจจะมีข่าวดีแล้วค่ะปรับตำแหน่งเลื่อนขั้น นะคะขึ้นเงินเดือน นะคะตรงนี้หรืออาจจะได้เงินเก่าๆเงินเก่าๆจากทางไหนก็ได้ที่คุณรออยู่คุณจะได้เงินเก่าๆนะคะหรือคุณอาจจะได้เงินส่วนต่างจากเงินเดือนหรือเงินโบนัสอะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือหนี้เก่าที่คุณต้องทวงถามที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้นะคะถ้าไม่ทวงถามเดี๋ยวจะต้องโดนโกงแน่ๆเลยเราต้องชิงทวงถามก่อนนะคะตรงนั้นหรือการได้หนี้เก่าคุณอาจจะได้หมายถึงว่า เป็นหนี้แบบ แบ่งจ่าย อันนั้นก็ได้นะคะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะก็ยังดีกว่าไม่ได้ตรงนี้หรือช่วงนี้ถ้าคุณจะทวงถามหนี้เก่าระวังนะคะการผัดวันประกันพรุ่งคุณต้องทวงถามก่อนคุณต้องได้มาก่อนส่วนหนึ่งนะคะของชาวสิงห์ สำหรับคนที่มีประเด็นชาวสิงห์ค่ะ มีความทุกข์ในใจนะ มีความคิดถึงในใจนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันน่ะ และช่วงนี้มันก็นิ่งๆเงียบๆอยู่ด้วย นะคะก็ระวังนิดนึงนะคะระวังอารมณ์ตัวเองหรือระวังในเรื่องของความทุกข์ตัวเองหรือตัวเองกำลังจะคิดว่าอ่ะช่วงนี้ทะเลาะกันแล้วก็นิ่งด้วยไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วยแล้วก็ไม่ยอมกลับมาคุยมาเคลียร์อะไรกับคุณด้วยคุณจะถามตัวเองแล้วว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเหนื่อยไปไหม มันพยายามแล้วมันจะมีผลสำเร็จไหมพยายามแล้วจะมีความสุขไหมนี่คุณกำลังถามตัวเองอยู่สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะส่วนบางคนจบมาแล้วเพราะการจับโป๊ะเขาได้แล้วล่ะ นะคะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะว่าเขามีคนอื่นเป็นทางเลือกว่าเขามีคนอื่นปิดบังซ่อนเร้นคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่า บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองต้องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นซึ่งคุณยิ่งรับรู้ใหญ่เลยว่าคุณพยายามขนาดไหนก็ตามทำไมเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่งนะคะอาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่ทำใหม่หรือคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่นี่คือตัวตนของชาวราศีสิงห์ ทีนี้ มาดูเขานะคะ ช่วงนี้ระวังทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเพราะคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะ คนที่มีแค่ปัญหาทะเลาะกันก็ระวังนิดนึง อาจจะเป็นการถกเถียงกัน อาจจะเป็นเรื่องของความคิดเห็นแตกต่าง ความคิดเห็นต่างในเรื่องของอะไรเรื่องของการทำงานร่วมกันได้ นะคะหรือความคิดหรือแม้แต่กระทั่งว่าเวลาไม่ค่อยมีให้กันก็ได้นะคะคนที่ทะเลาะกันน่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้ตัวเขา เรามองว่าตัวเขา กำลังมีความรู้สึกไปชอบพอใครบางคนอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันเริ่มจืดจางก็ได้ หรือปัญหาความรักมันจะไม่ค่อยสู้มันมีเรื่องของการไม่สู้ดีในเรื่องของความรักทำให้เขาไปมีคุยกับคนอื่นเป็นตัวเลือกใหม่ นะคะตรงนั้น เป็นเพราะการยังไม่มีเขาเรียกว่าการยังไม่พร้อมกับคุณ ไม่พร้อมด้วย มีอะไรปิดบังคุณด้วย หรือเขารู้สึกได้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาพอนานวันคบกันนานวันเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นเลย นะคะพอไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมีคนอื่นเข้ามาแทรกตรงกลางอีกใจเขาก็ต้องไปทางนั้นสิคะ นะคะใจเขาก็ต้องไปทางนั้นเขาคิดว่าคนคนนั้นอ่ะเอ๊ะน่าจะมีอะไรที่ มันน่าจะมีอะไรที่ ดึงดูดใจกันและกันก็ได้ หรือมันมีอะไรที่เขาอยากจะไปค้นหาไปค้นพบคนอื่นก็ได้นะคะตรงนั้น ใครที่จบ แล้วก็หมายถึงว่าเขาต้องการเขาอิสระกับคุณเรียบร้อยแล้วค่ะเขาเลือกเทคุณไปเองค่ะเพราะเขาไปติดเขาอาจจะไปรักหรือหลงหรือชอบใครบางคนที่ดูรู้สึกว่าโอ้ ดี นะคะดูดีดูแบบว่าอิสระดูแบบว่าไม่กดดันนะคะอันนั้นน่ะ แต่ที่สำคัญเลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณกับเขาอะพอคบกันนานวันนานวันเข้าอะพอมันมีปัญหาเนี่ย เขานะคะเริ่มถอดใจเริ่มหมดใจนะคะเริ่มจืดจางพอเริ่มจืดจางไปมีคุยกับคนอื่นแน่นอนอยู่แล้วคนเราก็ต้องไปเริ่มต้นกับคนอื่นไปมีใจให้กับคนอื่นนี่เขาเรียกว่าไม่มีความอดทนในความรักนะคะ บางคนจบกันมาแบบชั่วข้ามคืนด้วย เป็นการจบแบบกระทันหันเลยค่ะ นะคะเป็นการจบแบบ เรียกว่า ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปที่ชอบที่ชอบไหม เขาอยากจะพัฒนาตัวเองไหมเขาอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่พัฒนาที่ไม่ต้องมานั่งกดดันนะคะไม่ต้องกดดันไม่ต้องมานั่งจ้องจับผิดไม่ต้องมานั่งคอยจี้ถามหรือมีแต่เรื่องของการหึงหวงหรือมีแต่เรื่องของการแบบว่าต้องทำอย่างงู้นนะต้องทำอย่างนี้นะนั่นคือเขาต้องการไปที่ชอบจริงๆต้องการอิสระจริงๆต้องการความรักที่เป็นการพัฒนาจริงๆนี่คือสำหรับคนที่จบแล้วนะคะแล้วเราก็มองว่าตอนนี้ เขาคิดว่าอีกหนึ่งคนที่เขาไปคุยด้วยนั้นน่ะมันน่าจะมีอะไรที่มันน่าจะพัฒนาแรกเริ่มอะเข้าใหม่ปลามันนะคะมันก็ต้องมีอะไรที่อยากจะพัฒนาแหละนะคะตรงนั้นมันก็มีอะไรที่ทำให้เขามีความหวังอะนะคะ มาดูความในใจของชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างคุณจะรู้สึกยังไงกับเขา เรื่องราวความรักอาจจะไม่ตรงนะคะถ้าใครฟังแล้วไม่ตรงหรือไม่ถูกใจ ก็ ต้องขออภัยมากๆเลยแล้วก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะคะคุณสามารถกดเลื่อนผ่านอะไรไปฟังอะไรที่บันเทิงเริงใจได้นะคะ มาดูค่ะในใจของคุณที่จะสื่อให้เขาค่ะ พัง ความรักครั้งนี้ที่คิดว่าเขาคือคู่แท้ สุดท้ายคือพังเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าเขามีคนอื่นหรือคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกหนึ่งในคอลเลกชันหรือคุณรู้แล้วเขามีความต้องการรักใหม่ๆเขาไม่รู้จักพอก็ได้หรือคุณรู้แล้วว่าเขาต้องการคนที่เหมาะสมคู่ควรกว่าหรือเขามีคนที่เหมาะสมคู่ควรกว่า นะคะตรงนี้เพียงแต่ว่าในใจของคุณช่วงนี้อารมณ์ของคุณคุณยังนึกถึงคุณยังเศร้าคุณยังรู้สึกว่าเขาคือคนที่เรารักเราเป็นความสุขของเขาเป็นความสุขของเราก็เรียกว่าจะลืมอ่ะ มันก็ค่อนข้างอาจจะต้องใช้เวลาแหละคนเดียวในใจอ่ะนะคะลืมยากหน่อยนึงอยู่แล้วนะคะมีความรักมอบให้เขาเต็มเปี่ยมเลยนะคะเป็นคู่ของเราเลยค่ะนะคะก็ยังคิดยังคาดหวังอ่ะนะคะตรงนั้นทั้งที่รู้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันแย่ นะคะมันแย่ถึงขั้นที่ขนาดที่ว่ามันพังมันจบนะคะเพราะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันวนลูปเดิมมันไม่ดีขึ้นนะคะ ที่คุณอยากจะสื่อออกมาแบบนี้นะ ส่วนตัวเองค่ะพยายามสะกดอารมณ์พยายามกดดันหรือพยายามไม่รับรู้เรื่องราวของเขาพยายามนะคะเรามองว่าคุณใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆละความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปละมันไม่ได้กลับมารักใคร่กันเป็นแบบเดิมละอยู่ในช่วงของคนที่ใช้ความพยายามอะพยายามที่จะไม่คิดน่ะนะคะเรามองว่าคุณพยายามอยู่นะ นะคะ โอเค วันวันมัวแต่ทำงานค่ะ ใช้งาน ไปโฟกัสในเรื่องของงานเพื่อให้ลืมเรื่องราวของความทุกข์ลืมเรื่องราวของความรักนะคะแต่คนเราอ่ะพอรักอ่ะ มันย่อมมีความผูกพันอยู่แล้วนะคะมันย่อมมีความผูกพันแล้วแต่คุณจะดีขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณก็ดีขึ้นนะคุณมีคนรอบข้างให้กำลังใจนะมีเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นนะคะอารมณ์ประมาณนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันเป็น ความพยายามก็จริงแต่มันต้องทำให้ได้นะคะ นี่คือความในใจของคุณค่ะคุณรู้สึกคุณต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆว่าในเมื่อความรักครั้งนี้มันไม่สามารถหวนกลับมาได้แล้วเราต้องกลับมาเติมเต็มของเราค่ะเราต้องมีเพื่อนเราต้องมีสังคมนะคะเราต้องสะกดอารมณ์ไม่ไปนึกถึงไม่ไปคิดถึง นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีสิงห์ ส่วนใครที่ คิดได้แล้ว จบแล้ว ไม่เอาแล้ว คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะคุณกำลังจะไปโฟกัส lucky in game มากกว่า นะคะคุณรู้สึกว่าคุณปลดปล่อยคุณรู้สึกว่าคุณอิสระคุณรู้สึกว่าโอเคอดีตก็คืออดีตเราเริ่มต้นใหม่ได้เผลอๆคุณกำลังจะมีใครเข้ามาคุยกับคุณนะคะคนที่จบแล้วอ่ะคนที่ลืมได้แล้วนะคะลืมได้ระดับหนึ่งละ มองว่าแค่ระดับเดียว โอเคมาดูเขานะคะในใจของเขาจะสื่ออะไรกับคุณเขาบอกมาว่าใจของเขาเขาได้แค่นี้จริงๆและเขาก็รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันได้แค่นี้จริงๆมันไม่เห็นจะดีขึ้นไปไหนเลยหรือมันไม่มีโอกาสที่ว่ามันจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ในเมื่อพัฒนาไปได้ไม่ได้มากกว่านี้เขาคิดว่าเขามีเวลาชีวิตเหลือเขายังมีโอกาสเหลือที่ได้เลือกคนอื่นๆบ้างที่ได้เลือกเริ่มต้นกับคนอื่นบ้าง นะคะเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าก็ไม่เป็นไรอ่ะเวลาของเรายังมีเหลือเนี่ยเราก็ยังมีอะไรที่ว่า ค้นพบสิ่งใหม่ๆสิค้นพบคนใหม่ๆสิถ้าความรักตรงนี้มันเหนื่อยถ้าความรักตรงนี้มันต้องพยายามกันมากเกินไปถ้าความรักตรงนี้มันไม่สามารถทำให้ใจของเขาอะกลับมาแฮปปี้ได้นี่คือคนของคุณที่เขาจะสื่อออกมาแบบนี้นะคะว่าเขาเลือกเริ่มต้นใหม่ดีกว่าไหมเขาเลือกจบค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความรักตรงนี้ถ้ายื้อกันเนี่ย มันก็เรียกว่า มันจะเป็นความทุกข์ต่อกันน่ะมันจะเป็นความอึดอัดต่อกัน นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าบอกแล้วว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังไปคุยกับคนอื่นกำลังใช้ความพยายามกับคนอื่นนะคะความพยายามที่จะให้ความรักครั้งนี้ มันชัดเจนมันไปต่อ นะคะหรือ ใจเขารู้สึกได้ว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะเขามีคู่แล้วเขามีคนที่เขารักแล้ว เขาไม่สามารถหวนกลับมาหาคุณได้นะคะ เขามีคนที่เหมาะสมคู่ควรกับเขาแล้วอะทำให้เขาไม่สามารถกลับมาได้แล้วอะมันสายไปที่จะกลับมาเริ่มต้นกันและกันได้นะคะ หรือจะให้กลับมาหาคุณมันสายไปแล้วมันขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ แนวโน้มของคุณสิงห์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนเดียวในใจเขายังเทเราได้ ต่อไปนี้ค่ะ อยู่กับตัวเองดีกว่า เอารวยดีกว่า เรารอได้เรารอใหม่ได้ค่ะเวลาเรายังมีเหลือแต่ถ้ากับเขามันไม่มีโอกาสเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะเพราะสิงห์ก็คือสิงห์อะศักดิ์ศรีมาก่อนใครเลยค่ะ ศักดิ์ศรีค่ะ นะคะชีวิตยังมีโอกาสยังมีเหลือในเมื่อเรามีชีวิตความเป็นอยู่เรามีการงานที่มั่นคงเรามีการเงินที่มั่นคงเราก็ต้องมีโอกาสรักใหม่ๆที่มั่นคงนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่มันไร้วี่แวว เขาก็ฟ้องมานะ ว่าคุณจะรู้สึกได้อะ เลิกคิด ไม่เอามาเก็บไว้เป็นความคิดให้มันทุกข์นะคะทุกข์มามากพอละสมควรแก่เวลาสักทีละ ต้องลุยเพื่ออนาคตตัวเองละต้องลุกขึ้นสู้เพื่ออนาคตตัวเองละอะไรที่เราเสียใจไม่เป็นไรค่ะเราอย่าไปเรียกร้องในสิ่งที่มันเรียกร้องเราอย่าไปเรียกร้องในสิ่งที่มันไม่สามารถหวนกลับคืนมาเท่านั้นเองนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณนะคะเขาบอกมาว่าศักดิ์ศรีมากๆเลยในเมื่อคน คนนั้นเขาเห็นแก่ตัวเขาอยากจะไปที่ชอบหรือเขาอยากจะไปทางเดินของเขาเราต้องปล่อยเขาไปถ้าการเวลามันเปลี่ยนใจคนมันเปลี่ยนแบบนี้เราก็ต้องเลือกศักดิ์ศรีของเรานะคะ มาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะเขากำลังจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เขากำลังจะไปเริ่มต้นผูกสัมพันธ์กับคนใหม่และเขาก็รู้สึกว่ากับคนใหม่เขาเข้ากันได้ดี นะคะ นี่คือแนวโน้มของเขานะ มีการทำอะไรร่วมกันก็ได้ แต่เอาง่ายๆคือเขาคิดว่าคนที่เขาเลือกนั้นน่ะ มันมีการพัฒนากันมันมีความสุขมากกว่าเดิมและเขากับคนนั้นเข้ากันได้ดีอีกต่างหาก นะคะ โอ้ ชีวิตของเขาตอนนี้ก็มุ่งมั่นแล้วก็มุ่งหน้าแล้วก็เลือกอนาคตแล้วนะคะ เขามีการดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะเขามีการเกื้อกูลกันดีเขามีการสนับสนุนกันดีค่ะตรงนี้ ระหว่างคุณกับเขา ต่อให้วันข้างหน้าเขาอยากจะรู้ข่าวคุณว่าคุณชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงเขาก็ทำได้แต่อยากแค่รู้ข่าวแต่ถ้าจะให้กลับเขาไม่สามารถกลับมาได้แล้วเพราะเขาคิดว่าเขามีคนที่เหมาะสมกับเขาแล้วไพ่เหมาะสมขึ้นมา2รอบ3รอบ นะคะก็หมายถึงอะไรเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วระหว่างคุณกับเขานับจากนี้นะคะมันก็อาจจะได้แค่ส่งกำลังใจ ส่งความรู้สึกดีๆว่าเดี๋ยวเผื่อวันข้างหน้าคุณอาจจะมีรักที่คู่ควรกับคุณเองแต่ส่วนเขาเขาก็ไป ดำเนินชีวิตของเขาแล้วนะคะตรงนั้น บทสรุปความรักครั้งนี้ค่ะ อารมณ์ไม่เหมือนโดนอกหักก็ไม่เหมือนโดนหักอกก็เหมือนโดนแล้วล่ะ นะคะ อารมณ์ต้องปลดปล่อยค่ะต้องปล่อยจริงๆต้องปล่อยกับความรักที่ต้องจากคุณไปปล่อยกับความรักที่เขาเลือกไปตามทางเส้นทางของเขาถ้ามามัวแต่คิดมัวแต่เศร้าไม่มีประโยชน์อะไรชีวิตของคนเรามันต้อง move on ต้องมีวันข้างหน้านะคะในเมื่อเขาเทคุณไปแล้วเราก็ต้องเลือกอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น ทุกข์อ่ะมันทุกข์อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณเป็นคนที่ มีศักดิ์ศรีตัวเองอะนะคะถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยวางค่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งการเวลาจะเยียวยาใจคุณได้การเวลาจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เขาไปน่ะดีแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคในเมื่อความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องตัดใจนะคะ ศักดิ์ศรีเท่านั้นเองค่ะการเวลาจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกกลับมาเรียกว่า เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสตรองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะตรงนี้ โอเค มาดูคนโสดนะคะ ชาวโสดโสดแบบสบายใจ โสดแบบว่าฉันอยู่ได้แฮปปี้ดีนะคะมีคนคุยก็คุยคุยแบบสบายใจค่ะชาวโสดพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะมีคนเข้ามาก็รู้สึกได้อะถึงอารมณ์ของคนที่แบบว่า ก็ต้องแบบว่า เหมือนกับว่าอะถ้าใครจะชอบคุณอะก็ต้องใช้ความพยายามสิ ความพยายามที่จะชัดเจนสิถ้าใครมีเข้ามาชอบคุณนะอารมณ์จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่คุณจะรู้สึกได้ว่า ตัวเองตอนนี้เราอยู่ได้แล้วเราสบายใจแล้วเราอยู่กับตัวเองเราก็แฮปปี้มีความสุขนะคะที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ใช่ว่าถูกใจซะเต็มร้อยนะคะคุณก็ยังไม่ใช่ถูกใจซะทีเดียว นะคะคือไม่ชอบอะเอาง่ายๆนะคะยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจนะคะก็ขอคุยไปเรื่อยๆก่อนเอาที่สบายใจก่อนไม่อยากจะคาดคิดไว้วันข้างหน้านะคะไว้วันข้างหน้าที่คาดคิดคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับคุณคู่ควรกับคุณและมิหนำซ้ำชาวราศีสิงห์เวลาคุณเลือกคู่หรือเลือกแฟนคุณจะดูด้วยคนนั้นน่ะคู่ควรกับคุณหรือเปล่าคนนั้นน่ะสามารถไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคนคนนั้นน่ะสามารถดูแลคุณได้ไหมคนคนนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เขาเรียกว่าจะส่งเสริมกันหรือเปล่าจะสร้างความเจริญกันหรือเปล่า นะคะ แต่เรามองว่าตอนนี้คุณมีคนคุยแหละแต่ยังไม่ชัดเจน หมายถึงยังไม่ผูกมัด นะคะคือคุยไปแบบสบายใจคุยแบบเรื่อยๆเอาแค่วันนี้ ความสุขของวันนี้ก็พอละยังไม่อยากจะไปคาดหวังถึงอนาคตไว้อนาคตค่อยว่ากันไว้ความรักครั้งนี้คุณชัวร์แล้วค่อยว่ากันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้เขาบอกมาว่ามันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ บางคนได้เพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเรียน นะคะ บางคนได้กิ๊กเก่า กิ๊กเจนหนึ่งก็ได้ที่เขายังมีเยื่อใยกับคุณที่เขายังมีใจผูกพันกับคุณเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ นะคะตรงนี้แต่เรามองว่าชาวราศีสิงห์เอาแค่วันนี้คุยกันแบบสบายใจยังไม่ต้องอะไรมากมายนะคะเอา แค่ว่า วันข้างหน้าค่อยว่ากันณวันนี้พอใจละ พอใจกับการกระทำตรงนี้ละพอใจกับการคุยตรงนี้ละนะคะ ส่วนใครยังไม่มีเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าวันข้างหน้าคุณจะมีใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยนะคะเพื่อนเก่าได้นะคะตรงนี้เพื่อนสมัยไหนก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอ้สิงห์มีโชคอ่ะ ขึ้นมาตั้งแต่สำรับแรกๆแล้วล่ะ สิงห์กำลังจะได้พบเจอ แฟน คนโสด คุณกำลังจะได้พบคู่สายเปย์ อายุแตกต่างได้ นะคะ อายุแตกต่างได้ พบคู่สายเปย์ด้วย หรือเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ นะคะ แต่ถ้าใครมีคุยกันอยู่แล้วนี่แหละคือความสุขของคุณนะคะนี่แหละคือความสุขของคุณค่ะ อันนั้นคืออนาคตชัดเจนอะไรยังไงคืออนาคตแต่ณวันนี้เอาความสุขวันนี้ใครยังไม่มีเดี๋ยวคุณจะได้คนเข้ามาชอบเข้ามาจีบนะคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบเนี่ยมาในลักษณะสายเปย์ด้วย นะคะมาในลักษณะโปรไฟล์ดีด้วยนะคะโปรไฟล์ดีสิคะสายเปย์อะนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเพียงแต่คุณอะรู้สึกว่า ก็ยังเก็บทรงอยู่หรือ ยังไม่ค่อยแบบว่า ต้อง ชัดเจนขนาดนั้นนะคะเรามองว่ายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนขนาดนั้นแต่มีเข้ามาไหมมีนะคะและถ้าความรักครั้งนี้มันดีจริงค่อยชัดเจนในวันข้างหน้าเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะ ว้าวชาวสิงห์ มีคนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณนะ นะคะเผลอๆถ้าความรักครั้งนี้ ใช้เวลาคบหาดูใจกันดูกันยาวๆดูซิว่าเขาเนี่ย จะ support ใจคุณได้ไหม นะคะ ความรักครั้งนี้เผลอๆอาจจะเป็นตัวจริงเสียงจริงในวันข้างหน้านะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะชาวราศีสิงห์ มาดูกันค่ะ ใช้เวลาค่ะความรักครั้งใหม่ และคุณจะได้รู้ว่าคุณกับเขาเข้ากันได้เพียงแต่ว่าคุณต้องเปิดใจนะคะก็ฟ้องมาคุณลองเปิดใจดูซิความรักครั้งใหม่เนี่ยจะเข้ากันได้ดีมันจะมีอะไรที่มันเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนไม่ต้องไปรีบตัดจบเขาเปิดโอกาสให้กับตัวเองและเปิดโอกาสให้กับเขานะคะแต่เรามองว่าชาวราศีสิงห์กรณีตรงนี้ นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคนที่เข้าหาคุณต้องโปรไฟล์ดี ต้องมาร่วมกันสร้างความเจริญด้วยและมีหนำซ้ำ นะคะมีหนำซ้ำคนคนนั้น การงานการเงินเขาต้องมั่นคง ถึงจะเปิดใจได้ถึงจะพัฒนากันได้นะคะเรามองว่าคุณต้องเลือกคุณเป็นคนที่ช่างเลือกอะแต่เรามองว่าคุณเลือกในลักษณะที่ว่าคนนั้นต้องมีความมั่นคงในชีวิตแต่เราก็มองว่าตรงเนี้ยนะคะคุณสิงห์คุณก็ต้องได้คนมั่นคงเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วนะคะได้คนโปรไฟล์ดีอีกต่างหาก นะคะของชาวราศีสิงห์ โอเคเขาก็สรุปมาแล้วนะคะเวลาค่ะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ใจระหว่างคุณกับเขาจะไปต่อกันได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณกับเขานะคะแต่เรามองว่าเวลาเท่านั้นที่จะทำให้คุณกับเขาได้ชัดเจนร่วมกันนะคะ ใครที่มีคุยกันอยู่อาจจะมีเกณฑ์การตกลงกันนะไปเที่ยวร่วมกันในช่วงนี้นะคะไปพบเจอกันหรือไปเที่ยวด้วยกันไกลๆก็ได้ ลองดูค่ะเผื่อมันจะมีอะไรที่ชัดเจนมากกว่าเดิมคนที่มีคนคุยแต่ใครยังไม่มีคนคุยเดี๋ยวคุณจะมีใครเข้ามาแล้วนะคะ การเข้ามาอย่างน้อยๆก็ชื่นมื่นแหละอย่างน้อยๆก็เรียกว่าทำให้คุณได้รู้สึกว่าอ่ะก็แฮปปี้มีความสุขคุยกันนะคะคุยกันวันนี้นะคะการพัฒนาไว้วันข้างหน้านะคะนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวราศีสิงห์15 วันสั้นๆค่ะ ก็ ขอให้ชาวราศีสิงห์คนโสดมีความสุขนะคะชาวราศีสิงห์ได้ทั้งโชคนะคะ Lucky in Game แล้วก็ Lucky Love นะชาวราศีสิงห์บางคนได้เพื่อนเก่า บางคนมีกิ๊กเก่าเจนไหนก็ไม่ทราบได้โผล่เข้ามานะคะก็อย่างน้อยๆขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะเรื่องของอนาคตเรื่องของความชัดเจนก็ไว้เป็นเรื่องของอนาคตตรงนั้นก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามฟังนะคะขอบคุณมากๆผู้ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะ FC เก่าๆแล้วก็ FC ใหม่นะคะขอบคุณมากๆผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณด้วยใจมากๆทุกๆท่านเลยใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เท่านั้นเองนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักนะคะสวัสดีค่ะ